ตายแล้วไปไหน มุมมองตามหลักพุทธศาสนา คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางครั้งชีวิตมันก็เร็วเกินไป เราทำงานวนซ้ำ เหนื่อย เครียด กลัว ล้ม และบางวันก็รู้สึกว่าเราทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร และวันหนึ่งเมื่อร่างกายหยุดหายใจ เมื่อเสียงหัวใจเงียบลง ชีวิตจะยังไปต่อที่ไหน เรากลัวความตาย ไม่ใช่เพราะเรารู้ว่ามันเจ็บ แต่เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรหลังจากนั้น หลายคนเคยถาม ตายแล้วไปไหน ยังรู้สึกอยู่ไหม ยังเป็นตัวเองอยู่ไหม ในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงตอบเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนและลึกซึ้ง ชีวิตหลังความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านของจิต เมื่อร่างกายสลาย จิตจะเคลื่อนไปตามแรงของกรรมที่เราทำไว้ ทั้งกรรมดีกรรมชั่ว และสิ่งที่ฝังอยู่ในใจลึกที่สุด ชีวิตเราก็เหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ ทุกการกระทำ ทุกความคิด คือสิ่งที่เราหย่อนลงไปในดินของกรรม วันหนึ่ง มันจะงอกเป็นผลที่เราต้องเก็บเกี่ยว ไม่ว่าจะในภพนี้หรือหลังความตาย พระพุทธเจ้าไม่ได้พูดถึงแค่สวรรค์หรือนรก แต่สอนว่าจิตของเราสามารถไปได้มากถึง สามสิบเอ็ด ภูมิ ตั้งแต่เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน มนุษย์ เทวดา พรหม ไปจนถึงนิพพาน สภาพแห่งการสิ้นทุกข์โดยสมบูรณ์ ในชีวิตจริง บางคนโกรธทุกวัน พูดประชดทุกคำ เก็บความอิจฉาไว้ในใจเหมือนของมีค่า ในขณะที่บางคนให้โดยไม่หวังผล ยิ้มแม้เวลาทุกข์ และยอมแพ้โดยไม่เสียศักดิ์ศรี แล้วเราล่ะ ใช้ชีวิตแบบไหน เราเลือกสะสมอะไรไว้ในใจเราบ้าง เพราะนั่นแหละคือสิ่งที่จะพาเราไปสู่ภพใหม่หลังจากตาย ดังนั้นคำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่ตายแล้วไปไหน แต่คือตอนนี้เรากำลังสร้างทางไปไหนอยู่ต่างหาก เพราะความตายคือกระจกบานสุดท้ายที่สะท้อนให้เห็นว่า เราดำเนินชีวิตมาอย่างไร ถ้าคุณอยากรู้ว่าตายแล้วจะไปไหน ไม่ต้องรอให้ตายก่อน แต่แค่สังเกตตัวเองวันนี้ คุณกำลังคิดอะไร คุณกำลังพูดกับใคร ด้วยเจตนาแบบไหน คุณทำอะไรที่เปลี่ยนตัวคุณหรือคนรอบตัวไปในทางดีขึ้นไหม เพราะสุดท้ายเราไปไหน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค แต่อยู่ที่ใจเราเดินไปทางไหน ตั้งแต่ยังมีลมหายใจ หากคุณได้ยินบทนี้แล้วรู้สึกอะไรบางอย่าง ขอให้วันนี้คุณหายใจอย่างรู้ตัว และใช้ทุกการกระทำสร้างเส้นทางหลังความตายที่คุณจะไม่เสียใจเมื่อถึงเวลาเดินไปถึงมันจริง ๆ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าคุณเห็นว่าเรื่องนี้มีคุณค่า ช่วยส่งต่อให้ใครสักคนที่คุณรักด้วยนะครับ